แต่พิษตกมาพิษตกสวยๆเลยมึงลอยพิษมึงจะกดแมปเล่นหาพ่อไง
คุณต้องขึ้นสติ
ไอ้ไบมึงก็ไปว่ามันมึงก็ทำเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
ก็มีคนตามอ่ะไอ้อาร์ตมึงกับตัวดี นี่เป็นไงเซตโจรสลัดด้วยว่ะเป็นไง
เออไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูเห็นชัด
เฮ้ยทำไอ้เหี้ยพีทมันบังกูหมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่โดน
โอ้ยพีทคงหาคงหาพ่อไง
กดผิด กดผิด
ไม่ได้กดเล่นไงจะลายคลิปกูหาพ่อมึงได้ทับสี่จริงไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้พี่จ้าไอ้สัตว์
โอ้คม
ไม่ตาย
มันมีบิงมันบิงมันบิง ทำนี้ละ
ใส่ได้ได้แล้ว
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กูโดนสองรอบ
โอ้แล้วหนึ่งสวยพีทโอ้โหแบกมาก
อุ้ย
ไปถอยถอยถอย
พี่คมมาก
อุ้ย อุ้ย
สวยแล้วพีทสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วได้มิเลนอ่ะได้มิเลนสวยแล้วสวยแล้วได้มิเลนอ่ะ
เฮีย
แต่ไปดิมึงเข้า เฮ้ยอะไรอ่ะใช้อะไรอ่ะ
solo queue ไอพีเซิร์ฟแหลกนะ
เอามาดิไว้ใส่มันดิ
เซ่ไม่วับ
รอรอรอ
โอ้ชีโอ้ชี เยอะมากพี่เอ้ยพีทอย่าอย่าพีทอย่าฮุกยุอย่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
กูเอากูมากูมาพีทกูมากามู เอาหน่อยไรสัตว์เจ็ดแม่กูเดือดนะกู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 นี่มานะมาดีสัตว์
เอาไอ้ที่นี่ดีไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรของมันวะ
เฮ้ยมันทีบีมันทีบีไปแล้ว
solo queue ป้อมนี่แหละไว้เราต้องได้เว้ย ช่างแม่งเลนกลางอะ ระเบิดไป
ในการระเบิด
ป้อมป้อม
<laughs> ใช่ไหม
ได้ไอ้เหี้ย
เบ็ดป้อม
สวยพีสวย
ไกลไกลไกลมาก
เอาพีทเอาเอาเอาไล่มันไล่มัน
ไกลอ่ะไกลอ่ะ
เฮียอะไรอะเอาเพื่อนเอาเอากับเพื่อนกูไปไล่สัตว์ฮะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยชาแมน
โอ้ shit โอ้ shit กูไม่มีกัดกูไม่มีกัดกูไม่มีอีกสี่สิบวิสี่วิสี่วิ
สวยอาร์ต อาร์ตไม่ฉีดป่ะฉีดไปเลยฉีดไปเลยสวย เออ โอ้ชิโอ้ชิ
ยืด
โดนไฟโอ้ชิ
ยืด เอาสิโอ้ยรอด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 ช่วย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 วับ
ไม่ตาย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 รอดรอดรอดตันหนีตันหนีตันหนี
ไม่วับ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 
วับเต้วับวับ
โอ้ยโอ้ยพีทแตกเก็บอาทิตย์ไอพีท
โอ้ shit
ไอพีท
Oh hell no I'm fucking I'm fucking go
อ่าที่มันเอา ลิ้นมันเอามันเอาลิ้นลิ้นเลียมันเลยพีทไอ้ไบร์ทไม่วาร์ปแต่คนเราไปเพื่อนแต่มึงไปโคตรสวยมาก
I'm fucking go
โอ้ยเหลือหนึ่งเอ้ยมันมันสิงลูกไปแล้ว
เอาเหี้ยแม่งเข้าลูกกู
บัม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 
โอ้ยกูเปลี่ยวเลยแม่อุ้ยโอ้กูจะได้ฮุกอยู่แล้วอีกนิดเดียวเอง
เอา
มันวับ
รน
โอ้ชิต
โอ้ยกูเปลี่ยว
กดไปให้ไม่ทัน อ๋อมันอึดมาก
เฮ้ย
ไอแอะหรือเปล่า ลองได้นะ
เอาปะ
พี่มีบิงใช่ป่ะพี่มีบิงเล่นเลยเล่นเลย
บิงกัดเลยพิษบิงกัดสวย
เออ
เอา
เย็นแม่กูคอมโบภาพมันเลยวะ
โอ้ยเฮียไม่ถึง
โอ้ยแม่โอ้
ไม่กูน่าติดทิ้งเลย
โอ้
เอ้า
ยเนี่ย
วิ่งมาโดนที่สองคนเลย
ทิ้งมัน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  ได้เหรอ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม้ ไอ้เหี้ยไม้มันโยนแล้วอะดูดิมันตั้งใจแล้วอะ
autopilot เอาเรียบร้อย
มัน autopilot ไปแล้วอะไม่เล่นแล้วอะ
โอ้ชิค
โอ้ยมันตีแรงมากไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้โอ้โหคม
เอาไปเหรอ
โอ้คม
โอ้โหแม่นเหมือนจับวาง ไปแบ็คโฟไหมครับ
ไม่ปัก
ไม่คอมไม่
ไปโดนเฮกไอ้ไปโดนเฮกไปไม่ได้กด บี เค บี ไปไม่ได้กด บี เค บี เหี้ย มาแน่
ไม่ตัดได้ปะ
พุ่งมา สวยตีช่วยตี เฮ้ย โอ้ย ทำไมได้อีกตัวหนึ่งวะ โอ้ สวย
ไก่วะ
นี่ ถวไปดิ อืม อุ้ย แปลกมากไว้ กันฮะ
เก่งมากไป
ไปรออยู่แล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นไง คม อืมโอ้โหแม่นมากเมนุส
มันมาทะลุตัวกลางไอ้เหี้ย
<laughs> งี้ดูวะ
เหี้ยทุกคนแม่งยืนอยู่ยันแม่มาโดนไอ้เหี้ยนี่เฉยเลย เมื่อกี้นภัสกูว่าแม่งเล็งไอ้เหี้ยนี่ไว้ที่อยู่ข้างหลังเว้ยที่เลยเยอะแต่
เล็งที่โอเกอร์
แต่ไม่ได้ไอ้เหี้ยแคนคิง
ไม่โดนเฮีย เฮ้ยปะ เอ้าไอ้เฮียผิดทางเลยซาเจ็ดแม่แพ้เลยไอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ย เต้มาแล้วเต้เต้
หลายบาทเยอะ หลายไม่โดน
อันน่าเล่นลิ้นยินนี่เล่นลิ้น
ไปเดี๋ยวดิ เอาต่อดิ
มาเด็กเพื่อนกูมาแล้วคุยเลยนี่อะไรสัตว์
อืม อ้าว
มากันแน่นมากันล้นหลาม
เอาคอมโบชิบหายเลยทีมกู
เฮ้ยยี่นี่เล่นลิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอา
มันต้องมันต้องมันมันมีเอจิมีเอจิปล่อยปล่อยมันโดนได้
ลองตายก่อนนะ
สวยหุบละนภัสเอา เอ้าปล่อยมือพอดี โอ้โห
โอ้
เยี่ย อืม
อุ้ยผมคม เราเฮียอะไรมาเนี่ย ไอ้น้อง
ฝากไว้ฮะ เอา โดนฉีดอีก <laughs> โอ้โหสวย ช่วยชีวิต
ไปไหนเลยไอ้เหี้ย
ตี ไม่สนตีเออตายไปแล้ว
ตายกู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 ตาย
กดกองกดกองกดกองกองกอง
ไปดิรอเหี้ยอะไรมาดิ
เออถอยมาไปลองสวย
แตกพ่ายเหี้ย โว้ย โยนกูเออเต้กูแตกเต้กูแตก
เออ <laughs> ตัดมือ มันโดนกูตัดมือโอ้โอ้ยยกมาทำเหี้ยเลย
เฮ้ยโจเข้ามาหากูหาพ่อมึงไอ้เหี้ย สัตว์ใจเสียเลยยันแม่ ตีเลยกูอะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง skill หนึ่ง
ไม่ทันไม่ได้ไม่ได้มาก่อย
ไม่ใช่มันมันสะกดได้ไปเพื่อนคอยเพื่อน
เออแล้วแต่กูกดไม่ติดหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่คอยนู้น
ไม่ตายด้วยนะยันแม่
คอยเพื่อนไม่ใช่คอยมึง
อุ้ยเหี้ยจะได้เอาไปสอง
โอ้โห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 
โอ้แรงสัส
โอ้โอ้ โอ้แรง
เหี้ยแรงเหี้ย
โอ้โหดูชนฟินชนฟิน ตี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 อืม มันโหไม่เป็นไรมีจิตชิว ปล่อยตายได้ ตายละหนีตาย เฮ้ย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 
เฮ้ย
โดนขี้ขวาเกียร์มิงเข้าไปสัส ตายที่เอ้าผลักเขาเนี่ยไอ้เหี้ย
เพื่อนกูอ่ะอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยันแม่ผลักไปนู่นเลย เอ้าเหี้ยโดนไม่โดน โอ้โห thank you พี เอ ใจมาก
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยโดนสับ
โอ้โหชิงชิงมาโดนพี เอสัตว์ยี่พีเอสวยสัตว์
วางเหี้ยบองแป้ง
สวย
เว้ยอะไรใหญ่ยัดแม่ห้าวไอ้เหี้ย
สวย เอ้ยตี
โอ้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 
เฮ้ย โอ้โหโดนสับ โอ้สวย โอ้โหเจ้าใบโคตรแบกใบ มึงเกินไปเปล่าเนี่ย
ไม่รู้จะเซฟยังไงเลยไอ้เหี้ย
เออ
สัตว์จัดแม่
เจ้าใบโคตรแบก
แตกไอ้เหี้ย โอ้พี่แตก
โอ้
easy แม่มึงไง easy
หายไปเลย
ควาย
ข่วยเฮียแม่งนั้นนี่เล่นเหมือนสวะเลยแม่ โอ้โหคนจีนเฮียว่าแล้วทำไมถึงต้องตาย เปลี่ยนไม่ไม่เป็นไรทุกอย่างเปลี่ยนเรียบร้อยดีเลย
ว่าเจเจมึงพร้อมพร้อม connect วะพร้อม connect วะ
พร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลยเรียกมาแค่แค่แค่เรียกกู
เฮ้ยมามามา หลบไปดิ
อุ้ย หลบดิเฮียเพิ่งหลบมากไก่เออ
หลบไปดิ แพ้อะไรเฮียไปดิเจไปดิกู connect กูพร้อม
เอาเฮียต่อไปเตะเชื่อกูปะ
ได้ได้ได้ ปึ๊บโดนกูหลบไปดิโดนเพื่อนกูหลบไปดิสัตว์
สัตว์เฮ้ยได้อย่างแบกเลย
เหยียดแม่กูอย่างคมไอ้เจเฮียมึงก็แบกวะ แพ้เลยไอ้เฮีย
โอ้ชิต
จากล่าง
โอ้ยเฮียแม่งตันไม่หยุดเลยเย็ดแม่ดูหน้ามันตีดิเพื่อนดูหน้ามันตีเพื่อนเฮ้ยตกมาแล้วว่ะ
เออ ไอ้สัตว์แพ้แล้ว มามา มาวะ
เอกมาแล้ว
อย่างนี้อิ่มนะติลงอย่างนี้โอ้โหวาร์ปนานมากเพราะว่าคนลงเยอะสัตว์
เออ
อืมโอ้โหอิ่ม
เออตีตี
อ่ากลับมาเกิดใหม่
เกม เกมเฮียลิง
เอาไอ้เหี้ยไอ้ลูน่ามายืนในตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโหดจังไวะไอ้สัส เฮ้ย ไอ้
ที่เรามีสตอร์มาจี
เอาต่อเดี๋ยวเทสตอน
เฮ้ยเฮียสมองแตก
กูยัง
เจ
ไม่รอรอมากิ้งมารอมากิ้งมาเต้น
ไม่ได้วะ
ปึ๊บ อุ้ยสวย โอ้โอ้โอ้ยเย็ดแม่ยังไม่ได้เล่นเลยสัสอุ้ยคม ลูน่ามาติ ชนะละชนะละอันนี้เราชนะละชนะละเดี๋ยวกูจับเดี๋ยวกูจับ ปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บเฮกต่อ solo queue
เต้ยืนข้างกูเต้ยืนข้างกูเอาเอาเพื่อนกูมาล่ะเอาเพื่อนกูมาล่ะไอสัตว์ที่เออเออ
มาดิมาดิเย็ดแม่มาดิเย็ดแม่มาดิเฮียงูมาดิงูมาดิ โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ๊โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
เออเออ
เฮ้ยกูกูกูจับกูจับ ปึ๊บ เฮกต่อ ฉีดอืม
เอ้ ย
เฮ้ย โอ้โหไม่ทันนี่เฮ้ยมึงมึงก็ได้เฮ้ยโอ้โหโดนกูโดนไปกูโดนไป เจ๊ ไปได้
ตีให้อยู่
อะไร
คุยแม่งนะไอ้เหี้ยโคตรเบ็ดน่าเกลียดว่ะ
หุบมาสวย กูรอกูรอกูรอ มึงก็อยู่กับกูอะไรที่ โอ้กูโดนตัน ไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหนอะมึงจะไปไหนอะ มึงจะไปไหนอะไอ้เหี้ย
เชียเต้แม่งเอาอยู่สัตว์
solo queue ไปดิ เวลดิ
เชียเต้โคตรเอาอยู่กูบอกเลย
เฮ้ย storm storm
โอ้ยเชี่ยเสียโคตรโง่
ตันดิโอ้โหกูรอ connect อยู่เนี่ยแพ้อะไรเหี้ย
มันมาแน่เต้มันมาแน่มึงระวังเลย
กูพร้อมโดนเลยมึงเตรียมโค้ดสแนปไปเจ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะชนแต่ว่ากูจะหลบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบนะ
ไม่มาแล้วมาแล้วเลยมาแล้วมึงตายเหอะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
กูหลบ ไอ้เจ
เออไม่มาห้าคนไอ้เหี้ย
ไอ้เจ บายยึดแม่สู้ไอ้สัสมีงู
โอ้ ยได้อย่างหนักเลยแม่
ไม่ถึงวะไกลไปวะสาม
ลองดูลองดู
หนึ่ง
ได้ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอ้ได้ได้สลามมาตัวหนึ่ง
<laughs> ตกปลาไอ้เหี้ย
ที่ตกปลาไอ้เจ๊กูตกปลาวะ วิโลสัตว์ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอ้ย solo queue เฮียเฮียเอาดิเอาดิกูไปด้วยกูไปด้วย
อื ม เอากูละเอาเอาดิเอาคาตานะนะเห็นอย่างเงี้ย เอา เอาดิ
โอ้โหแม่สัตว์
ดูดิ
โอ้ย โอ้โหสวย หมดแล้วเทรดนะเทรดเลือด
อืมแล้วกูแพรรี่ไงแล้วกูแพรรี่
กาบู โดนเพื่อน solo queue แล้วอย่างเงี้ยอืม
อยู่ในสัตว์ยัดแม่เห็นกูอย่างเงี้ยกูเป็นนักดาบพเนจรเว้ย
มานาหมดเฮีย แต่กูอึดมากแต่กูอึดมาก ไม่ใช่ไก่ฟ้าแต่เป็นนกแล้ววะ
แล้วว่าไอ้มันชื่อว่าอะไรเลยไอ้ฟันเทียบ
ฮะ
กูเป็นแทงเชกิล่าแล้ววะ
เอ่อเชกิล่ากลายเป็นเชกิล่าฟอนเทียแล้ววะ แย่แล้วมา เอ้าชี้มัน warp ต่อเฮียอะไรวะเนี่ย
ตายเลยมันตายมันตายแล้วมันตายแล้ว ตายปะวะ
โอ้เฮียใบ
ไอ้เหี้ยไม่ตายเออตายไปแกดาบกูคมมากเต้นดาบกูคมมากกูบอกเลย
เจ๊ ปักมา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 โอ้ล้มหมดเลยเฮีย
โอ้โดนใบตาย โอ้ยเต้นกูฆ่าไปสิบสองโลเนี่ย กูเห็นเรื่องตัวกูไม่โคตรตบเลยวะ
อืม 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 อืมอืม
เจ็บนะกูบอกเลยนะเจ็บนะอาจจะล้มไม่รู้ตัวนะตรงนั้นอ่ะ
อืม ตายหรือเปล่าตายว่ะ
เอาดาบกูคมนะเห็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมาล่างไม่หยุดเลยอะโอ้โห โอ้โหไซเลน
โอ้โห โอ้โหเย็ดแม่
ดันเลยดันบนเนาะดันให้หมดอะเออไม่มีใครสนใจแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
ตายวะนะ skill หนึ่ง skill หนึ่งเออ
เฮ้ยโอนอะโกดิไอ้เฮียไอออน แปลว่าเต้
solo queue โอ้ชี เจ
โอ้
เฮียโดน ulti ลิชเชนซีซี
ไม่มี เค บี ยาก เออเอาตาย
เออ ไม่รู้สึกผิดหรอว่าทำพับตายว่ะเจ๊เผิดแล้วว่า
ไอ้เหี้ย ทิชชี่มันเล่นช้าจังวะ
เดินห้าตลอด
หันละไอ้เฮียแม่งอากานิมมาเฮียนั่นมันโดเนียแล้ว
โดนกระทืบเป็นขี้
แม่งอยู่ในล่างอย่างก็เป็นเลนตัวเองไอ้เหี้ย
เออคือมันต้องมาตั้งแต่ตอนที่กูโดนกับไอเจสองคน ไหว
โอ้หักมือเย็ดไหม
ไหว
คุยเออ เอากูออกไปที เอาคนผิด
โอ้เฮีย
คุย พี แอล ทิกกี้มึงทำเฮียอะไรกันอยู่เย็ดแม
โอ้โดน่ใบโอ้ยไม่มีใครมาเติม damage เลยไม่มีใครช่วยอะไรเลยปะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็อยู่ข้างล่างไอ้ข้างบนก็ไปดันป้อมบนไม่ไหววะกูได้แค่นั้นแหละฟีดทูไปนี่ฟีดทูไปนี่แม่มึง
เฮียฟาร์มยับ ไม่มีช่วยไม่อะไรเลยเฮียหมดแต่ฟาร์มวางระเบิดไอ้สัส
จะโซ่
โอ้โหแม่งหุกเจเอ้ยแต่โดนนี่หว่าเอาดิเห็นแม่ข้ามดิ
อือหือ
เออ อืมฮาซาคิ
เออ ฮัสไซโยไปดิสัตว์
เฮียมัน double ตีไกลไอ้เฮียเอ้ยมีสติ๊กชิว อืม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  อืมอืม
อืมไอสัตว์สมุไรพเนจรรู้จักเปล่า เอาปะล่ะ
ต้องเล่นอย่างนี้เข้าใจไหมสัตว์
เอาสุดไหนสัตว์เวลมึงน้อยไม่ใช่เหรอเวลมึงน้อยไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
อุ้ยสวย สวยดี สวย
อืมเอากูปะล่ะ เฮ้ยเหี้ยกูพูดเล่น
ดีไหมเจ๊โอ้
เอออะไรไปดิ
ไม่มีโดด มีละเสร็จกูบับ
อ๋อ
อ้าวอภัสเออ เกิดขึ้นมึงเพื่อนอภัส
ชิเต้โดดทีหายเลย
อภัสไปไหนอะอภัสพาไปไหน
โดดแค่ทีเดียว
ไปถึงเลบานอนเลยวะ
แม่งไปเลบานอนจริงไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ย
เลบานอนเลย
สัตว์ตรงไปดิ solo queue ไปดิเหี้ย
แรงแรง
ทีพีทีพี
เออ
โอ้ยชิโดไม่โดน
ตูม
โซโลคิว
Give mana friend give me mana Go off go off give me mana Thank you friend อุ้ยกูหลบได้เห็นปะ
เชีย
มันก็จะผูกมึงหรือเปล่า
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
ตายซะ โอ้
โอ้ shit
ยเจ๊ เจอกัน เชียแล้วหนามมาตัวเป็นเม่น อืม
เออสัตว์เลือดออกตายไปได้ที
ยืนนานมากเลยเหี้ยนั่น เออเออ
เออ มึงต้องตายมึงต้องตายกูบอกเลย
ไม่โดน เออ
ตัวกูไม่ก็มีตะโล
ระวังระวังขนระวังขน โอ้โซโลคี
ตึงดาบไปดิสัตว์นภัสมันลึกมาก กูบล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้นภัส โจ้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  แม่งบล็อก skill ไม่ได้โคตรกากเลยเหี้ย เอ้ยมันไม่ใช่ใจโลเต้เหี้ยนั่นมันคือมันคือฮิววิงมันคือฮูดวิงขอโทษ
ไม่รู้กูติ๊บติ๊บหมดอะกูติ๊บหมดอะไม่สนเหี้ยกันอะ
ฮ่าฮ่า easy new hero so โอ พี ฮ่าฮ่าอ่านี่แม่งดูไฟอ่อน
easy นะ
ไอ้เหี้ยนกบิน
โคตรโง่
นกอือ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 
ไอ้พี่มึงยังไม่เลิกเล่นเกมไอ้เหี้ยนั่นอีกเหรอมึงเล่นแล้วมึงก็ตายอย่างนั้นมึงจะเล่นอีกเหรอไม่เหนื่อยเหรอวะ
เออ นั่นแหละมันคือความสนุกของเกมโซไอ้ก่อนไม่เข้าใจแล้ว
สนุกพ่อไงเหี้ย
ก็มึงก็ดูกูกลับมาเล่นเรนโบว์แล้วเป็นไงไอ้เหี้ยยิงสิบสี่แพ้
เอ้า
ใครทำแพ้ไอ้ควายก็มีอยู่ตัวเดียวแหละไอ้เหี้ย
เหี้ย ยิงสิบห้าแพ้ยิงสิบสี่แพ้กูยอมตีบอสแล้วกูตายไม่หยุดดีกว่าไอ้เหี้ยกูยอมตีบอสแล้วกูตายไม่หยุดดีกว่าเหี้ยยิงสองเงี้ยยิงหนึ่งอย่างเงี้ย
ก็ไอ้เหี้ยเจ
โคตรน่าเบื่อใช่ป่ะพีท
โอ้ย
จะขึ้นไปทำเหี้ยแล้วขึ้นมาแล้วโง่ขนาดนี้อยากขึ้นไปเลยเชื่อกูดิ
เหี้ย แม่เหี้ยกูยอมกูยอมเป็นฉินเชียต้าเซิร์กูเลยไอ้เหี้ยพยายามต่อไปจนกว่าจะได้เป็นฉินเชียต้าเซิร์มันก้อนหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทันไอ้เหี้ยแดกไม่ทันไอ้สัตว์มือช้า
ไม่เป็นไรเพื่อนเทอมหน้าว่ากันใหม่
โอ้ยสวยน้อง คุยไหนวะ
Too easy B T W
แล้วจบเลยไงนี่ไงเต้
สวยครับเฮี้ยงหวานสวยครับเฮี้ยงหวาน
ไม่ต้องไปโฮไม่ต้องไปโฮตีตีตี ไป
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ดึกแล้วอ่ะตอนตอนนี้ก็ผ่าน
โอ้ยบายบายแบ็คแล้ววะ บาย
โอ้โหมาบายแบ็คเลยว่ะเฮียที่นี่หัวร้อนจัด
ผ่านมาถึงเย็นแล้ว ตอนนี้มันประมาณ
เฮียแม่งบายแบ็คเลย
ไอ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
สัตว์
อาร์ตมันจะปุ๊ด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 เฮียอะไรอะจะแม่
ไอ้เหี้ยหวนมึงจะพูดดังๆน้ำคุยเออระหว่างระหว่างเราพวกมันเรามาหนึ่งหนึ่งกันเดิมมา
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเห็นวะ
โอเค
เพราะมันก็สมเหตุสมผลอยู่เลยระหว่างเอเมอรัลกับเอเมอรัล
งั้นพี่ต้องอ่อนให้ใช้ปืนพกวะ
disrespect ได้มันจะเป็นการ disrespect ที่เจไปหรือเปล่าต้องทำงั้น
ไอ้ใช้ใช้แค่มีดได้ปะ
ดูดิพีท
เออเว้ย
ใช้แค่ใช้แค่มีดได้ปะ
คือแบบ
หรือว่ามึงห้ามขยับมึงหนึ่งหนึ่งกับกูแต่ว่ามึงห้ามขยับห้ามจับคีย์บอร์ดเลยได้ปะห้ามจับเมาส์ห้ามจับคีย์บอร์ดนั่งเฉยๆนั่งดูจอเฉยๆได้ปะ
เฮ้ย
โอ้ยยัดแม่เฮียแม่งพลิกหลบไอ้สัตว์
แบ็คฮู ไม่เป็นไรไว้เราเราเราไม่เห็นต้องใช้แบ็คโฮมาเราก็ชนะได้ ไปเพื่อนโดนช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนโดนนะดิเฮีย
อ
รอบนี้กูไม่มีพลาดรอบนี้กูไม่มีพลาดแล้ว
ื ม นี่ทำอะไรอ่ะกงกงเล่าก่อนนะ เจยืนนี่เจยืนนี่เป็นสมุไรอยู่เนี่ยปกติคนมันจะกดไอ้สองดาบป่ะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ไม่ได้กดสองดาบเพื่อเอา buff แล้วก็เล่นซามูไรเนี่ย
ไอสัตว์ไอเหี้ยที่แคมป์อยู่นั่นน่ะดูดิไอเหี้ย มันเชื่ออยู่กลางยังอยู่เลยโอ้โห
โทษดีนะเลเลล่ามันโคตรเลล่ากูตบมากอะ
มาตายแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
เรื่องสองตลอดกาลอะ
เล่นอย่างอ่ะกูกูไม่เล่นไอ้นี่อะ
อ่าฮะ
รู้เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอินวอล์กตัวนี้แม่งไม่ชอบไหม กูดูวิธีการเล่นมันเทียบกับไอ้เหี้ยเจแล้วแม่งคนละเรื่อง
แล้วกูมาไอ้สัส โอเจมาแล้วอึดมากทำอะไรอึดมากเอากลางกัน ห่วยเลยอ่ะโดดไปดิเฮีย กูสมกโอ้ยกูดันฮะไปเลย เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เอาเยอะจัด เฮ้ย
โอ้ย
รอดนะครับยังไงรอดโอ้ม
Let's go
เอาคม เอ้าชี กูกลัวเหรอไอ้ฟาดไม่กลัว โอ้โหเวทียาอ่อน เราซึ้งใจสุดๆอุ้ยเกือบเกือบตาย
ไอ้เฮียเต้ไอ้เฮียเต้ขอบคุณมากไอ้เฮียเจมันจะปล่อยกูตายไอ้เฮียเมื่อกี้กูเห็นอยู่
กูไม่มีกูไม่มีครูดาวโหลดมึงให้กูทำเหี้ยอะไรอะ
โคตรเฮีย เฮียไอ้เฮียบอกชีวิตเยอะ
ดันให้ดันให้ โอ้หายไปเลย โอ้หายไปเลย คอม เฮียปอพันวะ
ผมผ่านเฉย
เฮียมีคนปอพันไอ้สัตว์
เอ้าจบแล้วไอ้เหี้ยงูตีบ้านโอ้ยนี่มันรีบเอ็นจัด
เฮ้ยเฮีย
เอ้ยเฮีย
โอ้แพ้แล้วไอ้สัตว์เจอหน้าแม่งพอดีเลยโอ้โห
โอ้ยเหมือนจะเป็นที่ประจำกูนะ
เออ
ไอ้เต้ไอ้เต้
เย็นแม่
เหมือนจะเป็นที่ประจำกูนะ
ออกแบเซอร์ชิ้นแรกอะไปก็พิจารณาเอาเองไปถึงอันไดอันไดอิงมันขึ้นแบเซอร์ชิ้นแรกมึงก็
เฮียจัดเลย
ไอ้เหี้ยเบเซอร์ชิ้นแรกจริงยัดแม่กูเห็น
พิจารณาเอาเองแล้วกัน มึงก็พิจารณาเองว่ามันจะเล่นอะไรมึงก็ลองดู กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยเฮียไม่ได้รับไม่ได้รับเลนไอ้เฮีย
ทำเฮียอะไรเพื่อนกูไม่ชอบ
โรคิว
กูไม่ชอบ กูไม่ชอบหน้าพวกมึงเลยกูไม่ชอบเลยสัตว์มึงทำเฮียอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ หลบ ตึงเกิน นอนพอนะหลบงี้
<laughs> ระวังนะเต้
เฮ้ยอาร์ตมันมาหากูแล้วเพื่อนช่วยด้วยอ่ะ
ไปตีตีไปเต้ตีไปตีไปตีไปกูลงไปกูลงไป
ไม่ชอบพวกมึงเลยวะเหยียดแม่กูมีเพื่อนกูแล้วกูขอห้าวหน่อยเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอาร์ตกูโดนแล้ววะ
โอ้ยฮะมึงโดนแล้วเหรอ
กูโดนแล้วเพื่อนช่วยด้วย
ไปเต้กูลงไปเต้กูลงไปกูลงไป อุ้ยมาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหสามตัวไอ้เหี้ยพ่องตายเหอะ ไล่ไปอาร์ตไล่ไป สวยอาร์ตโดนคิว
ไม่บอกเฮียอะไรกูเลยไอ้เฮีย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลืมดู โดนฮุกเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตีแรงเกินวะ
โดนติบแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวเด็ด
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมดูตลอดเลยเอ้ยอาร์ต มันทำให้มึงผิดหวัง เออได้เลยอาร์ต จัดให้ตามคำขอ
วันโลกกูช่วยชีอยู่เพื่อน
อืม เหี้ยวิ่งช้าเออ โซลคิว
ผมมาก
อืมแบกมาไปยังมึงอยู่กลาง
ไว้
ไว้มึงฟังกูด้วยตาเนี้ยมึง
อยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
พยายามพยายามฟาร์มเยอะๆเพราะว่ามึงพึ่งไอ้เฮียนี่ไม่ได้ละสว่างมาก
เออ
ไม่วาร์ปซ้อนไม่ทำเฮียอะไรเลยไอ้อาร์ตเห็นเห็นเห็นไอ้เฮียนั่นใช่ไหม
ท้ายน่าจะอยากใช้ลาเวท
เออไปปะ
ไปไปไปมึงถือสโมกสโมกเออมึงเปิดมึงเปิดให้กูกูตามได้กูมึงมึงเล่นให้
เออชาโดฟีนไปฆ่าไปฆ่าฟีนได้นะ
ได้ได้
กูอ่ะกูตามได้ปล่อยกลางไปเลยให้ไบฟาร์มหนักที่สุดอ่ะตาเนี้ย ตาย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 เอาเอากลางต่อกลางต่อ
ไอ้เต้กูสแต็กไว้ให้นะสองทีเลย
โอ้ โอ้ยเหี้ยคีปโอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยแอร์โดนทุกอย่างเลยวะ
กูกู ได้ปะไม่ได้ฮะเออไม่
ไม่ได้ไม่ได้โดนใบโดนใบ
โดนมันโดน
เป็นไรมันติไปแล้วมันติไอ้ไบร์ทลงไปเล่นไปเล่นโซนล่างไป
ไกล ได้ได้ได้
คือโซนบนมันน่าจะปล่อยให้เดฟฟาร์มอ่ะซึ่งไม่ไรเดี๋ยวกูวนคีปให้
มันใช้ติดไปแล้ววะ
ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เราเวททิ้งไปแล้ว
ไอ้ชื่อเฮียนะไททันนะ
อะไรนะไทยเหรอ
เราเวททิ้งไปแล้ว
ลาเวทใครวะ
ลองดิลองดิ เห็นเห็นเห็นใช่ไหมเนี่ยเห็นใช่ไหม
หรือเอาไอ้เฮียเนี่ย โอ้ยมันเยอะเกินนภัสนภัสมันเยอะเกิน
ผมเต้
ฆ่ามัน สวย
โอ้โหแม่งตันกูพอดีเลยทุเรศจัดไอ้เหี้ย ตาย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 
เฮ้ยสวยไป
เต้ไอ้อาร์
เรามันอุ้ยไปไปไป
กูโดน
ขอโดน
ฝากด้วยเต้
ได้นะครับชิวเอาให้
ผมมัด
เดี๋ยวเนี่ย
ผมมากครับ
เอาไอ้เหี้ยไอ้ไซเลนก่อนเออ
โซโลคิว
ดูลูกกูเด็กลูกกูเยอะไงแล้วลูกกูเยอะไงคุยอะไรอะ
พัด
เกมมันเริ่มมาแล
เลยเหี้ย
้ว
ลูกเขาให้อะ
พี่อาร์ไอ้ไม่ใช่ไอ้ไปเอาลูกไป solo queue เฉยเลยตัด
ไอ้เหี้ยเพราะว่ากู
เฮ้ยสโมกไอ้สัตว์ตายดิ
ทีพีดิทีพี
เออ
กูโดนใบ้ว่ะต่อหินไม่ได้
สวยสวยนภัสเดินออกดิอุ้ยนภัสขวางพอดี โอ้ยสวยชาร์จแบบมาก ไปไปลูกตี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 หน่อย
แบล็คโฮ ล
โดนเลยเตะแล้วเตะแล้วเตะไม่ได้
ไปลูกตีหน่อย สวยสวย
เราเวท
ดีละดีละ ไปเลยไป
เฮ้ยแบ็คเฮ้ยแบ็คไอ้ที่นี่มันไม่มาเว้ย
Bro what the fuck เต้กูโดน
โอ้เคลียร์กลางนะ
แล้วมันไปแจกเสาดำเพี้ยวะ
โอ้โห
อุ้ย
เวไปอยู่ไว้กูพิงอยู่ไว้ ไม่ได้ไม่ได้สู้สู้ฟรีไม่ได้เฮียมึงมาตีดิ
ไอ้ที่นี่มันยังไม่มาเลยเว้ยมันฟาร์มป่ามึงดูดิ
สู้ไม่ได้วะ
มันสู้ฟรีไม่ได้มาเสาให้จบเลย
เหี้ยเนี่ย เออมันมาเสาให้
เสาเดียว
วิแบ็คไอ้เหี้ย
จบเลยเว้ยมันไม่มามันไม่มาช่วยเว้ยมันก็เลยแบบไม่ไหวอะไอ้เหี้ย
อ่า
แค่นั้นมัน carry โหดกว่าไอ้เต้อะฝั่งนั้น
โหดกว่าโหดกว่า
แล้วแต่
มันมันเกิดแล้ว มันจบด้วยไอ้ที่นี่มันไม่มาเว้ยเหี้ยว่า
อืม
ไม่ได้สายลูกก็จบไปเลยเหี้ย
วิ่งมาน้องไปไปวิ่งมาสวย กลับบ้านไปเลยเฮ้ยคอม
เฮ้ย
ไปอยู่วับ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 อยู่
อ่ามีใครมีวาร์ปปะ
มีมีมี
อัพไปแล้วไปเลยกูขอยิงมัน
ไม่บาปะ
วาร์ปมาวาร์ปมา
โอ้ยโดนเกี่ยว
เอาเอเดฟเอเดฟแล้ว
ไอ้ยังไม่ถึง
ออกออกออกอาร์ตออก
โอ้ยตีคนแรงเลยสัสอืมอืมอืม อ๋อ ไอ้พวกกูไปไก่ไก่สู้ไก่
มีไม่มีวับวับวับ
เล่นเล่นเล่นลูกไก่กูได้นะครับ
ไม่ได้อาร์ต
วับไม่ได้วับไม่ได้
ไม่ไม่ไก่ไก่ไก่กูได้ไปห้าร้อยนะครับ
ใช่แต่กูกูโดนไอ้นี่อยู่
ตีมันอัด เอาดิสัตว์เอาดิ
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ
อิส โดนเพื่อนกูสลักคิว เอาดิ
ถึงว่าไป
แม่โดนไก่เพื่อนกูดิยัดโด
เราสู้ไก่สกัดไปดิเฮีย
ไม่หาตัวเราดับ
ดูเงิน
สวยไป
ต้องไม่พลาด ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
สับ
สับเลยไหมสับทิ้งเลยสวย
สวย
มาลองตายเล่นเล่นกับเล่นเล่น
โอ้มีนัดไอ้เหี้ย
ตาตาไอ้ไบ
กับกูนะพัด สวยตีตีตีอีกไว้ตีอีกตี ตีอีก ตีตี
ไบระวังโดนใบด้วยนะเว้ย เดินไปก่อนนะเอ้ยเอ้ยเต้
เฮ้ย
โอ้ โอ้โดนเฟีย
กูโดนใบอีกแล้วไอ้สัตว์
สวยไบ เอาตัวใกล้ๆไป
โดนปะสวยเต้
ไม่นี่กู
ฮ่าฮ่าติ๊บดีไหมเนี่ย ผม ใครเล่นแค่นั้นก็เล่นแค่นั้นล่างล่างล่าง
ทอมเมเตอร์ทอมเมเตอร์
จอล่างวะ
ล่างล่างปล่อยเลย
ได้ไปเอาทอมเตอร์ไปทอมเตอร์ ไม่ก็ยืนไม่ก็ยืนตรงบ่อน้ำพุนี่ก็ได้
ไปเก็บนะพัดกูเก็บใช่ปะ
รอตัดรอตัดสมอง
มึงเก็บมึงเก็บมึงเก็บ ฟังฟังเอาไปคือมึงต้องแบกโอเคปะ
จัดไปจัดไป
ใช่ใช่ใช่ เจอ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 
พัดล่างล่างบอลแพ้ล่างบอลแพ้ บี เค บี ลิง บี เค บี ลิง บี เค บี
เว้ยเว้ยกูแย่กูแย่กูแย่
บี เค บี หมดเลยกด บี เค บี ตัวเลย
ออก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 
เอาลิงลิง
ลิงโนบีเคบีเต้ตาม
ตาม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  สวย
ครบเต้ ไปอยู่ไป
วายไม่ใช่ดิลิงเคนดิที่อะไรวะตีไปยัดแม่ทำอะไรได้ตัวมึงอะ
กูตายแล้ววะ
ไม่เป็นไรอาร์ตทำดีแล้ว
อ้าว
มึงโดนทุกอย่างเลย
โดนอะไรพูดมาโดนอะไรพูดมา
กูโดนใส่สามตัวเลยวะแปลกๆวะ
โดน สับเล็กแกะใช้ไปเลยเออเดี๋ยวแหละ
ตายตายเมื่อกี้คิงตาย
กูขาดไอ้ที่นี่ไงไอ้ที่ช้างเนี่ย ไอ้ชังกีฬาแหละ
เฮ้ย ไก่ยา <laughs>
เวยเฮีย